สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผม Undertaker นะฮะ วันนี้นะผมก็จะมารีวิว skin ของ Lu Bu หรือว่า ลิโป้ ในเกม HOK กันนะครับผม นี่ก็จะเป็น skin นี้เลยนะทุกคน อ่า เป็นไง ดูก่อนให้ดูก่อน ถือว่าเท่มากเลยนะครับ อันนี้คือ skin เทพสายฟ้านะครับผม อ่า
Whose drums have awakened the thunder?
อ่า โอ้โห เป็นไง โคตรเท่นะฮะ นี่ โอ้โห สัมผัสได้เลยว่าปาดทีมีหายแน่นอนฮะ ก็คือผมอธิบายนี้ก่อนเนาะ ลิโป้ใน HOK นะครับผมจะไม่เหมือน ลิโป้ อาร์ วี นะ ถ้าเทียบ ลิโป้ ใน HOK กับ อาร์ วี อ่ะ อาร์ วี จะเป็นมาลอดนะฮะ อยู่ในเกมนี้จะเป็น ลิโป้ นะครับ นี่นะ ให้ดูเอฟเฟกต์นะฮะ อ่า มีลูกตุ้มอัศนีอยู่ข้างหลังด้วยนะ แล้วก็ถือสายฟ้านะครับ อ่า ไป โอเค เดี๋ยวเราไปลอง skin กันก่อนเลยดีกว่า ให้ดูว่าเวลาไปอยู่ใน skill อะ เอฟเฟกต์มันจะขนาดไหนนะ ไป อ่า โอเค เราก็เข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผม นี่ เห็นไหม ดูตัวตรงเคียวสายฟ้าหรือหอกสายฟ้าเนี่ย ที่ผมถืออยู่เห็นปะเนี่ยเขาทำมาดีมากเลยนะ เอฟเฟกต์ใน HOK เนี่ย ผมว่าสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู เอฟเฟกต์ warp กันก่อนเลยดีกว่า อ่า อันแรกนะ นี่ยังไง นี่มีการตีกองอัศนีด้วย อ่า เป็นไง โอ้โห นะครับ แป๊บ นี่แล้วก็ลงมา โอ้โห ผมนึกว่าเทพเจ้าทอนะครับเนี่ย หรือว่าเทพเจ้าซุสก็ได้นะ อ่า นี่ฮะ เอฟเฟกต์ก็อย่างนี้เลยครับ ปาด skill หนึ่งปุ๊บ อ่า skill หนึ่งปุ๊บ skill สองดูด ปึ้ง โอ้ เดี๋ยวดู นะ เป็นเกาะ เกาะสายฟ้านะครับ นี่ดูด ปาด นี่ ปาดไปทีนึง อ่า นี่โห ดูสัญลักษณ์เวลามี อ่า stack นะฮะ ที่ตีเป็น true damage นี่นะ เป็นกองอัศนีอยู่บนหัวนะครับ นี่ก็คือ ulti นะครับ ปึ๊บ ปุ้ม นี่ แล้วก็ปาดให้ด้วยหนึ่งทีนะฮะ อ่า ulti ของ ลิโป้ใน HOK นะครับ จะไม่เหมือน มาลอด อาร์ วี นะ มาลอดก็แค่จะจะแค่ช็อคใช่ไหม ช็อคแล้วก็เป็น damage แค่นั้น แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะปาดให้ด้วยหนึ่งทีนะ จะเหมือน execute ด้วยครับหนึ่งที เดี๋ยวดูดีๆนะ ปึ๊บ ตุ้ม หมุนทีนึง ปึ๊บ อ่า อันเนี้ยก็คือจะเกิด damage นะ แล้วเราก็ combo เลย ปาด เนี่ย วิธีเล่นนะครับก็คือ อ่า ในเนี้ยดูดอ่ะ จะยังไม่ได้ทำให้ติดเป็น passive นะ ต้องปาดเท่านั้นนะครับ ถึงจะติด passive กรองเนี่ยเห็นไหมแล้วเราก็จะตีเป็น damage ขาวนะครับ เห็นไหม เนี่ย damage ขาวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูดกันนะ ปึ๊บ เห็นไหม เป็น damage แดงนะ เห็นไหม ไม่ได้นะครับ ต้องปาด ปาดให้โดนเท่านั้นนะครับ อ่า เนี่ยก็จะได้เป็น true damage แล้ว อ่า แล้วก็ช็อคทีนึง ปัง โอ้โห ผมโคตรชอบเลย แม่งโคตรเท่อะ อ่า จะมีเสียงตีกลองเลยนะ ปึ้ง เนี่ย โอ้โห เนี่ยมันเท่จริงอะเนี่ย โอ้เป็นไง อ่ะโอเคเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมแล้วก็ Arcana กันดีกว่าว่าในเกมนี้เขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ ไป โอเค มากันในส่วนของไอเทมก่อนแล้วกันนะครับผม ไอเทมผมก็จะออกตามนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับผม ก็อยู่ที่ว่าเราเจออะไร อย่างเกมที่ผมเจอเนี่ยผมเจออ่าตัวของคล้ายๆโอเมนนะ ผมก็จะออกรองเท้ากัน ซี ซี ครับ แล้วก็นี่เลยดาบถึกก่อนเลยนะครับผม อ่า เพอร์สกายนะครับ ดาบถึกก่อนเลย อ่า เอาเลือด แล้วก็นี่ครับ ออกเกราะมาก่อน อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเกราะ อ่า เกราะคล้ายๆเกราะสะท้อนนะ ใช่ป่ะ ตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ครับ ไม่ เอ่อ ตัวนี้ไม่ใช่เกราะสะท้อนนะครับ ที่เป็นเกราะแบบเดฟธรรมดาเลย เหมือนกับไกอา คล้ายๆไกอามากกว่าเกราะเนี้ยนะ อ่า นะฮะ ต่อไปก็นี่เลยครับ ถ้าใน อาร์ วี อันนี้ก็คือดาบแดงนะ อ่า แต่อันเนี้ยมัน มันจะไม่ถึงสองร้อยบ้าง มันร้อยเจ็ดสิบนะฮะ อ่า ประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้ต่อเลยนะครับผม Demon Blade นะครับ นี่ก็จะให้ อ่า passive พลังโจมตีนะฮะ บวกต้านเวทอีกร้อยนะครับ บวกเลือดอีกห้าร้อยนะ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ อืม ก็คือ อ่า อะไรเนี่ย Mortal Pusher Pitcher อ่า นะฮะ ก็จะให้ damage ร้อยหนึ่งบวก Attack Speed อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็บวกดูดเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับไอเทมของ Lippo ใน HOK นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปในส่วนของ Arcana นะครับ นี่ผมก็จะใส่เป็น Arcana แบบนี้เลยนะ ผมก็จะใส่แต่พลังโจมตีเลย นี่ พลังโจมตีล้วนนะครับ แล้วก็ห้อยคีไว้สองเม็ดนะครับ ห้อย Red Moon ไว้สองเม็ดก็จะได้ cri rate นะฮะ เพราะว่าการตีเป็น True Damage ของเขาอะมีโอกาสที่จะติดคีได้ด้วยนะ แล้วติดทีผมเลยบอกเลยว่าแรงมาก ช็อคไปปึ้ง ติดคีทีนี้คือแรงนะฮะ ส่วนตรงกลางนะฮะก็จะเป็น Rune Void นะครับ ก็เอา เอช พี กับ อ่า Cooldown Resurrection นะฮะ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Steel นะครับผม ก็จะเพิ่ม อ่า Passive Attack นะฮะ แล้วก็ Moving Speed นิดหน่อยนะฮะ เราจะได้ไม่เดินช้าเกินไป อ่ะ สำหรับ Arcana ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน skill ก็เอาเป็น Flicker มาก็ได้ครับ ง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือจะร่วงครับกับ Lippo skin เทพสายฟ้านะครับผม อ่า แม่งโคตรเท่เลยจริง ชอบนะ ไป เจอในเกมนะครับ อ่า เข้าฉากเลือกตัวละครแล้ว นี่ กดขอมาเลย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับผม บอกเลยว่า ปาดหน้าสั่นแน่นอนอ่านี่ skin เทพสายฟ้าอ่ามาแล้ว
As the drums sound and shake the skies,
นี่
your plea has reached the divine.
จริงๆทุกคนมีเรื่องสารภาพนะ เล่นครั้งแรกนะ skin เนี้ย
It's our turn to pick heroes.
เพราะว่า ไม่ค่อยได้เลนที่ต้องการนะครับ กว่าจะได้เลนเนี้ย ในดูฉากโหลดเป็นไง ผมให้สังเกตดูนะ เห็นรูปตรงลิโป้ผมไหม จะมีแบบวิบวับสายฟ้าด้วยนะ อ่า เป็นไง โคตรเท่เลย เอาจริงๆ เท่มากนะ skin นี้ชอบ เอาละครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ในเกมของ Honor of King นะครับผม เสียงอ่าภาคของทาง เอ็น พี ซี อ่ะ รู้สึกจะมีปัญหานะ ช่วงนี้ตั้งแต่อัปเดต patch มาจะติด bug นะ เวลาคิวใครก็จะไม่ค่อยมีเสียงขึ้นนะ แต่โอเคไม่เป็นไร เกมยังเล่นได้ถือว่าโอเคอ่ะ ไป นี่ก็ผมเหมือนจะมึน item นิดนึงนะครับผมก็นิดนึงนะฮะอ่ะลืมเดิน
History can only be remembered through constant repetition.
อ่า ผมจะพากในส่วนตัวที่เจอนะ ก็ อ่า ผมจะพูดเป็นฮีโร่ อาร์ วี แล้วกัน ทุกคนจะได้เข้าใจง่ายเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะใส่ชื่อฮีโร่ให้มันถูกๆอะแต่ก็อ่าโอเค แรกๆนะ อาจจะยังไม่ชิน ตัวนี้ก็จะคล้ายๆโอเมนนะครับ เป็นคุณปู่นะฮะ ต้นเกมสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะ ก็ฟาร์มไปก่อน อ่า ตามสไตล์เลยนะฮะ ดูดิ แค่เจอ creep ผมก็หายไปเยอะแล้วเห็นไหม คือแบบต้องบอกก่อนนะเกม HOK เนี่ย creep ตีแรงมากนะครับ ผมจะเอาตัวเข้าไปยืนแทงยืนชนเนี่ย ผมบอกเลย ไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับผม อ่า เขามาแล้ว เขารู้ว่าต้นเกมเล่นได้นะเนี่ยเห็นไหมเขาเอาใหญ่เลย อ่า กดสองกดหนึ่งตี โอ้โห ผมแบบเอาซะเละเลยนะครับ นี่เห็นไหมผมก็ต้องดูดเกาะเข้ามา แต่ดูดมาก็ทำอะไรไม่ได้นะ ต้นเกม อ่า มีเพื่อนผมมาซ้อนนะครับ นี่ตัวนี้ที่เห็นก็คือจะเป็นมากันก้านะ แต่ว่าในนี้ก็จะเป็นแบบคนอ่ะ เหมือนแบบเป็น อ่า ด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ศาสตร์ยาพิษนะครับ แต่ต้องบอกว่าเก่งมากนะ เพราะว่า อ่า มากันก้าของใน HOK เนี้ย สามารถ skill ใส่เพื่อนได้นี่ อันนี้ผมสู้เลยนะ ผมรู้ว่าเพื่อนมา อ่า flick หนีก่อนเลย เกือบ เกือบเหมือนกันนะฮะ อ่า ตามมาเก็บงานได้นะครับ ต้องบอกว่าป่าผมอะมาเหนือมากนะ เกมเนี้ยเป็นเตียวเซียนป่านะครับ น่าจะกดมากับเพื่อนนะครับ อ่า เพื่อนเขาก็จะเล่น น่าจะเล่นในตัวของคล้ายๆอาญาแหละครับเนี่ย เขาจะเดินคู่กันตลอด ไป ผมก็กลับมารีก่อน เดี๋ยวต้องไปบวกต่อนะครับ เล่นยากเล่นยากกับตัวของโอเมนเนี้ยแบบ โอ้โห มัน มันแพ้ทางกันแหละ อย่า อย่าเรียกว่าแพ้ทางดีกว่า เรียกว่าสู้ไม่ได้เลยดีกว่าฮะ ผมก็ต้องอ่ะค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ตัวเรายังไม่เก่งต้นเกมนะฮะ เพราะอย่าลืมนะ ใครที่เล่นตัวของ Lippo ใน HOK ผมจะเตือนไว้เรื่องเลยนะ อย่าคิดว่าดูดแล้วเราจะตีเป็น True Damage นะ ต้องคิดซะว่าเหมือนเราเล่นมาหลอดสมัยก่อนนะ ที่ต้องปาด skill หนึ่งให้โดนก่อนนะฮะ เราถึงจะได้ stack มาจะได้ passive มาใช้นะครับ อ่าเนี่ย คือปาดแต่ละทีมันเป็นสายฟ้าแม่งโคตรเท่เลย เนี่ยเนี่ยเห็นปะ มีคน kill กันไปตั้งเยอะอะแต่ว่าไม่มีเสียงอ่าตัวของประกาศเลยนะครับผม double kill อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะ ตอนนี้รู้สึกจะ bug อยู่นะฮะต้องรอเขาแก้ก่อน นี่เขาจะเอาผมถึงในป้อมเลยเนี่ย ฟาร์มไปก่อนครับ ต้องอดทนต้องอดทนอ่า ได้ในส่วนของรองเท้ากันซีซีมาแล้วครับ แล้วก็ได้ดาบมาสองเล่มนะ ก็คือเอา damage เอาไว้ปาดนั่นแหละ <laughs> เคลียร์ creep นะฮะ ไปผมหาดาบติดก่อนนะ ต้องอยู่หลังป้อมนะ เพราะว่าเขาหายหมดนะ ไม่รู้จะมาซ้อนหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้องอดทนฟาร์มต่อไปนะฮะ มา เอา creep เข้าป้อมก่อนครับอ่า แล้วก็ดูดเกาะแล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปนะฮะอ่าเนี่ยนะคือ creep ยิงแรงมากเลยเนี่ย ผมต้องแบบต้องหลบตลอดอ่ะ เออ ไม่ไหวเลย อันนี้มาครับเขาอ่า ครับแฟดหนีไปแล้ว โอ้โห ถ้าเกิดแบบเขาถ้าเขาไม่มีแฟดยังติดอยู่เลยนะนี่ผมกด ulti แล้วนะ อ่า เนี่ยปาดหนึ่งทีก็จะมีเสียงตีกลองด้วย มันสะใจจริงนะ อ่า เลือดเขาเหลือ low แล้วครับอ่างั้นก็เข้าเลยแล้วกัน ไม่โดนนะครับผม โดนจับไว้อยู่นะ นี่ต้องหนีออกมาก่อนนะ ไม่ไหวนะครับ นี่อ่า ตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวของอาซาต้านะครับ เห็นไหม คือในเกมนี้ ยังบินแรงอยู่นะ ถ้าเกิดใครเล่นซาต้า อาร์ วี จะเปลี่ยนใจมาเล่นในนี้ก็ได้นะครับ ในนี้ผมบอกได้เลยว่าบินแรงมากๆนะฮะ เดี๋ยวรอเป็นอ่าตัว skin ของ ของ อาร์ วี อ่ะที่เป็น skin Dream อ่ะ อ่า นั่นแหละฮะ เนี่ยอันนี้ถือว่าเขาเขาเป็นงานมากนะ คือเขาต้องลง เขาต้องลงเพื่อที่จะไปรับ damage ให้ผมอะถ้าไม่งั้นผมตายไปแล้วนะ แล้วแบบพอผมตายปุ๊บเขาลงมาใช่ปะเขาก็จะตายคู่ด้วยนะฮะ ตัวเมื่อกี้คือเทลนะฮะ เทลในนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะ skill หนึ่งสามารถเปิดได้ตลอดเวลา อ่า แต่ว่ามันจะเสียตัวของ mana ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขายิงกับ creep เนี้ยเขาก็ดูด mana คืนไปเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งยิงกับฮีโร่เขายิ่งดูด mana ได้เยอะ นี่ผมกะแล้วปาดให้โดนก่อนนะ แล้วก็โดดใส่เลยนะปึ้ง ก็เดินไล่เลยครับ นี่หนึ่ง kill มาแล้ว อ่า ก็ส่วนของเดลเซียนก็ไล่เลยนะครับ อ่า ผมได้มาสอง kill เลย นี่ คือผมอาจจะต้องดักพุ่มก่อน แล้วก็ปาดเขาให้ได้สักทีนึงก่อนเพื่อให้ passive ขึ้น แต่แล้วค่อยกด ulti มันจะได้คุ้มอะถ้าเกิดผมกด ulti ไปเพียวๆเมื่อกี้ เผลอๆเทลจะไม่ตายเอานะ อ่า มันจะไม่แรงนะครับ คือเล่นอ่าลิโป้ในเนี้ยต้องใจเย็นมากนะ <laughs> คือแบบ เอ อาร์ บวก เอ อาร์ บวกมันไม่ได้นะครับอันนี้ก็สลับเลนเลย โอ้โหทำไมเลนล่างมันแตกกันวะนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ทิ้งเลนมาเลนบน โอ้โห แล้วล่างโดนดันถึงป้อมในแล้ว โอ้โห อ่านี่ครับไปเราจะไปปิดนะฮะ อันนี้เราก็เจอเล่าปี่นะครับโอ้โหก็ปาดช็อกไป อันนี้ผมช็อกพลาดนะ เลยแบบ โอ้โห ตายสองอันหมดเลย คือเมื่อกี้ผมว่าถ้าเกิดผมช็อกโดนอ่ะ ยังไงอ่าตัวของโอเมนก็น่าจะ น่าจะไม่รอดนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมช็อกแบบเหลี่ยมไปนิดนึงนะฮะ อ่าไม่เป็นไร เอาใหม่ โอ้โห เทลเขาก็หลอยถ้า ตัวนี้อ่าตัวที่เห็นอยู่ก็คือลาวิวนะฮะ ไม่ใช่ยอนนะ เนี่ยมันสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวผมพยายามจะปรับแบบเสียงอ่ะ แต่ผมว่าผมก็เปิดหมดนะ แต่แบบเสียงมันไม่ประกาศเนี่ยก็เลยเออช่างมันเล่นๆไปนะ อ่านี่ปุ๊บอ่าเราช่วยรับ damage ก่อนนะ อ่าเจออย่างนี้ตายเรียบร้อยนะครับ อ่าเก็บไป นี่ครับผมช็อปปึ๊บสวยอีกแล้วปึ๊บ ปาดไปนี่ถึงกับ flick หนีครับ แต่ไม่รอดครับผม ผมตามครับ ผมตามสุดนี่ เอาไปอีกหนึ่งทีนะฮะ เนี่ยฮะ เห็นปะตัวเลขห้าที่อยู่ข้างบนอ่ะ ก็คืออ่ามากันก้าของเกมนี้สามารถแบบกด skill หนึ่งให้เพื่อนได้เลยนะ ถ้ากด skill หนึ่งให้เพื่อนคือจะเป็นการ heal ทันทีนะครับผม แล้วเขาจะจะเลี้ยง stack ตัวเองไปด้วยนะ เขาจะพยายามเลี้ยง stack ให้เป็นห้าอยู่ตลอดนะ เวลาแบบ อ่า เวลาบวกเขาจะได้แรงไปเลยนะ เออผมก็เดินไล่เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวของ อ่า เหมือนลูกกันนะ อ่า แต่ในนี้ก็เป็นเล่าปี่นะฮะ จะเหมือนลูก ค่อนข้างเป็นปัญหานะ ในเกมเนี้ย เขากันซีซีครับ ulti เขาอ่ะ อ่า เนี่ยผมก็ต้อง ขอคลิปหน่อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเซียนก็ไม่ได้ว่าอะไรผมนะ เพราะว่าเข้าเข้าดีครับ เข้าดีช็อตนี้ โอเคมา ป้อมกลางก็ต้องปล่อยนะ อ่า นี่ เราปีกก็จะปิดหลังนะครับนี่ผมปาดอีกทีนึง อ่า เจอปุ๊บ ผมช็อกครับ ปังโอ้โหช็อกสามสยองขวัญปุ๊บปาดทีเรียบร้อยนะครับผม หมดดงนะครับ อ่า นี่เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ผมพยายามจะเข้าต่อ แต่ลืมไปว่า damage เขาจัดมาก <laughs> ไม่น่าต่อเลยนะครับ ช็อตนี้ ผมบอกเลย เนี่ย คือเขายิงไกลแล้วแบบมันแรงมากเลยนะ เป็นตัวที่แบบ ก็ค่อนข้างติด ติด top tier นะ ติด meta อยู่นะ ในส่วนของ carry นะครับ ใช้ได้เลยนะ คือเรื่องระยะนี่ต้องยกให้เขาเลย แล้วยิ่งแบบถ้าเขามี buff blue นะ ผมบอกได้เลยว่าเขากดเปิดหนึ่งไว้ตลอดเวลา เขาจะยิงไกลอยู่ได้ตลอดนะ เออ คือแบบ โอ้โหแม่งโคตรโกงอะอะ บอกเลย ถ้าเล่นแบบยืนระยะดีๆหน่อยนะ เขาจะยืนฟรีได้แบบ แล้วยิงแรงเหมือนเทลอะเหมือนเทลใน อาร์ วี อะแรงมาก คือแบบบางทีเจอ carry ด้วยกันเงี้ยเขาได้เปิดก่อนอะสามทีแตกสามทีแตกเงี้ยอ่ามีประเด็นกันอีกแล้วนะครับ อ่า ดีดีว่าเพื่อนเรายังถอยนะ ก็คือแบบจะบวกอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้น อ่าส่วนตรงนี้ผมก็ปาดเก็บ stack ไปก่อนหนึ่งทีครับ อ่า เดี๋ยวเอาไปทำอะไร จะเอาไปช็อคหรือเปล่า อ่า อันนั้นแค่หนึ่งตัวคงไม่ต้อง โอเค ดักพุ่มโซนให้เพื่อนก่อนนะครับ คือเกมนี้ค่อนค่อนข้างที่จะตึงนะ ด้วยความด้วยป่าเราอ่ะ เขาต้องใช้ item พอสมควรนะ แต่ว่าถ้าเขาเกิดแล้วอ่ะ หนึ่งสามก็ได้ อ่า ตัวของเซเซียนนะครับ ถ้าเทียบกับใน อาร์ วี ก็คือลอเรียวแหละ แต่เขาโกกว่าเยอะ อ่า อันนี้อยากได้ป้อมเราก็ต้องแลกด้วยชีวิตกันหน่อยนะครับ มาจัดไปหนึ่งทีนะฮะ อ่า เพื่อนๆช่วยกันลุมถึงขนาดนั้นก็ไม่รอด เรียบร้อยนะครับผม เก็บคิวไปได้หนึ่งคิว อ่า ป้อมไม่เสียด้วยเห็นไหม เขาดันเพลินนะฮะ อันนี้ผมกระโดดช็อกดักเลย อ่า แล้ว mage เราก็ไปตายอีกแล้วเห็นไหม คือเขาเจอระยะก็เรียบร้อยแล้วอะ อุ้ยเยอะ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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนสามตัว ผมไม่มี ulti ด้วย ถ้ามี ulti ก็จะใส่ให้นะ เอาละครับมาเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างล่างกันก่อนนะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่ง Cash Lane หรือว่า Off Lane เนี่ย ก็ต้องทำ wave ทำ creep นะครับ ถ้า creep ตกมา อ่า อ้าว แล้วลาวิวตามผมมาทำไมเนี่ยฮะ อยู่กับผมแล้วมันสบายใจมันได้ kill ใช่ไหมล่ะ <laughs> ด้วยด้วย roam เขาเป็นอ่าตัวของอ่าอาญาเนาะ เขาก็จะแบบ คือมันช่วยได้ไม่ค่อยเยอะ อาอาญาเกมนี้บอกได้เลยว่า ไม่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ คือต้องเป็นคนที่เล่นเป็นจริงอะกระโดดขี่หัวเขาอะมันคือ ulti นะ ผมว่าจะช็อกนะ แต่แบบเทลเขายังไม่โผล่นะ เขาโผล่มาแล้วแหละ แต่ว่าเขาเขาไม่โผล่มาสุดไง ด้านซ้ายมีประเด็นอีกแล้ว ผมว่าไม่น่ารอดนะครับผม เจ้าเดิมมาเซนก้าเรานะฮะ นี่ตรงนี้มาแล้วนี่สี่ช็อกดักหน้าเลย เป็นไงล่ะ โดนไปหนึ่งทีปาดเรียบร้อย ดูดไปอีกหนึ่งทีนะครับ อ่า เทลเทลเขาพยายามจะเล่นต่อ ผมแทงให้อยู่ ผมแทงให้อยู่ เขาแฟดหนีไปแล้ว เดี๋ยวของโซโร่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เหรียญโปนะ เหรียญโปนะ ไม่ใช่โซโล่นะ อ่า ผมพยายามจำให้ได้เยอะขึ้นนะเนี่ย ชื่อฮีโร่เนี่ย อ่า ก็ต้องมานั่งเคลียร์ creep กันอีกนะฮะ คืออย่างว่าน่ะ เราเล่น global อ่ะ บางทีเราก็ไม่รู้นะว่า <laughs> เขาเป็นหรือไม่เป็นนะ บางทีเขาจะบวกเดียวนะ เราก็ต้องมานั่งทำ creep นะ อย่างนี้ทาวาเป็นไง โคตรเท่ เออ บอกได้เลยเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นอีก เล่นอีกเป็นสิบเกมแน่ๆครับ นี่ ตัวของลิโป้นะ skin เทพสายฟ้านะ โคตรเท่เลย อ่า นี่ก็ต้องมานั่งเคลียร์มังกรก่อนครับ จะทำไม่งั้นนะบ้านเราโดนดันเละแน่นอนนะ โดยเฉพาะป้อมล่างเห็นไหม เนี่ยโดนดันเนี่ย แล้วก็ทิ้ง creep กันก็ไม่มีใครทำ creep เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปทำนะฮะ ทำข้างบนก่อน เดี๋ยวรอเคลียร์ตัวมังกรใหญ่ด้วย เอ๊ะ จะมีใครมาเคลียร์กับผมบ้างไหมเนี่ย นี่ผมส่งสัญญาณแล้วว่า เอ้ย มาช่วยเคลียร์หน่อย จะจะบวกอย่างเดียวเลยอะ <laughs> นะครับอ่า นี่แล้วก็มาแล้วตัวของดาบแดงนะครับผม อ่า ทีนี้ก็มีหน้าสั่นกันบ้างแหละใครเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้จะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคนหลุด position อีกแล้วซึ่งก็ลาก่อน <laughs> ลาก่อนนะครับแล้วป้อมเราก็ลาก่อนเหมือนกันเขาพยายามจะเข้าต่อนะเหลือแต่ผมกับ ลาวิลนะ นะฮะ อ่าไปก่อนเก็บ stack ไปทีนึงครับอาจจะต่อไหมล่ะจะต่อไหมล่ะเตียวเซียนผมกลับมาแล้วนะนี่ถอยกันหมดนะครับผมโอเค เขาก็พยายามจะไปดันกลางต่อฮะอีกฝั่งก็ไม่หมู่นะ รอบนี้ผมเจออ่าชาวอินโดนะครับ ฝั่งนู้นนะสามคนนะตึงอยู่นะ ใครบอกอินโดเล่นอ่อนไม่อ่อนนะครับตึงๆก็มีนะ เออ เนี่ยแล้วก็ไปอีกแล้วอาญาไปอีกหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วลาวิลก็ไม่เดินไปช่วยนะครับ แล้วเตียวเซียนเก็บไปสามนะครับผม triple kill ผมบอกเลย ถ้าลาวิลเดินมาเติมนี่ ยังไงเขาก็ไม่ตายครับอ่าทีนี้เหลือสองคน สองต่อสองเอาไงเอาไหม ผมว่าผมช็อกเลยดีกว่านี่ กดดับถึกไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะแย่เอา ทีนี้เพื่อนเราฮิวให้นะเนี่ย ฮิวแรงมากนะทุกคนเห็นปะ เห็นไหมกล้าฮิวว่าเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแรงมากเลยนะ ไป อ่าอ่าอ่าอยากได้เลสเอาไปเลยเดี๋ยวเราโซนให้นายเองไป อ่าแล้วนี่ตัวของ เกาะ ไกอานะฮะ ก็มาแล้วเกาะของเกมนี้ดีอย่างนะเกือบจะทุกชิ้นนะครับมี damage หมดนะได้ถึกไม่พอได้ damage ด้วยนะลองไปดูกันดีๆนะเพื่อนๆ ไปไปกันต่ออ่า ก็ความหวังก็อยู่กับป่านะครับป่าเราค่อนข้างตึงอยู่นะ แต่บางทีแบบหนึ่งห้ามันก็หนึ่งสองต่อห้ามันก็ไม่ไหวอ่ะถ้า สองต่อสามเงี้ยแบบมีอาญาขึ้นหัวอยู่ผมว่าได้ ดีผมก็ตามมาทะเลาะกับตัวของโอเมนเหมือนเดิมนะฮะเขาพยายามจะดันนะนี่นะเขาจับผมแล้วปุ๊บผมก็ช็อกใส่เลยทีนึงนะปาดอีกทีเรียบร้อยนะครับผม ไม่รอดนะครับ ผมบอกแล้วว่าผมมีดาบแดงแล้ว ถ้านายยัง ไม่รู้ซึ้งถึงพลังของดาบแดง นายก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะ เลือดลดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่กลับเลยอย่างนี้มันก็ต้องปาดให้เจ็บกันไปเลยทีเดียวเชียว ต้องรีบวาร์ปกลับไปทำล่างก่อนนะครับผมเห็นไหมเขาจะเนียนดันมานะฮะแต่ว่า เขาเขาไม่ดันไม่สุดนะครับถ้าเขาดันสุดเขาได้ป้อมไปแล้วนะแต่นี้เขาเลือกที่จะดันไม่สุดเนี่ยแล้วก็เนี่ยเวลาเพื่อนเราได้เนี่ยได้ตัว dark อะผมไม่เข้าใจจะปล่อยกลางเพื่ออะไร อันนี้ผมโดนดักนะกดดาบถึกมาแล้วครับรอดอยู่ยังรอดอยู่นะซื้อ skill เขาหมดแล้วอ่าเพื่อนๆปิดให้นะครับ นี่ตัวของเปาโลก็ไม่น่ารอดนะ ผมช็อกไปข้างหลังเลยละกันนี่พุ่ง ฟาด สองพันกว่านะครับเขา flick ไปได้นะ แน่ ถ้าไม่มีฟิกไม่มีแฟดนะ ผมบอกเลยเมื่อกี้ผมไล่สุดอะเอาสุดนะ นี่ก็ออกลางเลยนะครับผมช็อตนี้ผมว่าทุกคนกลับมาร่วมใจกันแล้วนะครับ นี่นะเราเราได้กดดันนะฮะเขาตายสามนะฮะเนี่ยเราสามารถดันเข้าป้อมในได้เลยนะ อ่าเขาเหลือแต่ตัวบางๆนะเหลือแต่ mage กับ carry นะครับตัวบางๆนะ แล้วเรามีมังกรใหญ่หนึ่งตัวมังกรเล็กหนึ่งตัวเนี่ยมีโอกาสนะเนี่ยแล้วมาแกนฮิวเรื่อยๆด้วยโอ้ผมว่ายังไงก็ได้เลยผมช็อปโตนไว้ก่อนเนี่ยปึ้งโตนทีนะครับ อ่าเขา ulti หนีไปแล้วนะฮะกว่า ulti เขาจะรีขึ้นมาจะจบเลยไหมเนี่ย มังกรเกิดอ่าฝั่งเขาก็เกิดเหมือนกัน เฮ้ยเอาไงเอาไงเอาเข้าก็เข้าดิกลัวอะไรล่ะนี่ล่ะปาดไปให้ทีนึงนะปาดทีนึง ช็อกมาแล้วไงปาดออกไปอีกทีนึงเรียบร้อยนะครับผม อ่า creep ยังไม่มีนะเหลือ creep อีกหนึ่งตัว รอมังกรบินเข้ามานะนี่โหมาแกนฮิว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 เห็นไหมเต็มแล้วโคตรแรงนะครับอ่า นะครับสามต่อสองมาดิก็มาดิครับนี่อ่าจับผมแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อผมก็โดดใส่เลยอ่ะเขาหนีไปก่อนนะครับอ่าผมไม่สนใจแล้วตีป้อมตีป้อมปาดอีกทีได้คิวนะครับผมเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เกมเหมือนจะตึงนะฮะแรกๆนะแต่ก็ตึงนะแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะครับ
Victory!
อ่าเป็นไง เรียบร้อยนะครับกับมาลอด skin เทพสายฟ้านะครับผมไอ้ คะแนนก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณน้อง ตัวของอาเตลเซียนนะครับผมที่แบกพวกเรานะฮะนี่อ่า Diamond สองแล้วนะเดี๋ยวจะขึ้น Diamond หนึ่งแล้วนะนี่เขากด ไลค์ให้เราก่อนเลยเห็นไหม <laughs> นะครับอ่าได้เหรียญ Silver Fighter ด้วยอ่าเป็นไง นะ สิบสามจุดสาม นะครับผมผมน่าจะได้สักที่สอง นะอ่าที่หนึ่งต้องให้
It's a senior member's job to take care of the club's problems.
เขาอยู่แล้วแหละ ดูคิวดิคิวไปตั้งสิบสี่เงี้ย <laughs> อ่ากดไลค์ทุกคนนะฮะมาแกนนี้มามีบทตอนท้ายนะน่าเขาได้ที่หนึ่งนี้ด้วยผมได้ที่สองนะครับอ่า อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ของ ลิโป้ เทพสายฟ้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ skin Effect แนวทางการเดินเกมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Undertaker ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะพยายามมาบ่อยๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม